วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องคุณสมบัติผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง จากคำถามที่ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนั้น ในเรื่องนี้ขอตอบว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. มีสัญชาติไทยโดยการเกิด 2. มีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง 3. เป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่เพียงพรรคเดียวเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 90 วันนับถึงวันเลือกตั้งเว้นแต่ในกรณีที่มีการเลือกตั้งทั่วไปเพราะเหตุยุบสภาต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่เพียงพรรคเดียวเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 30 วันนับถึงวันเลือกตั้งและต้องมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. มีชื่อในทะเบียนบ้านในจังหวัดที่สมัครติดต่อกันไม่น้อยกว่า 5 ปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้งหรือ 2. เกิดในจังหวัดที่สมัครหรือ 3. เคยศึกษาอยู่ในจังหวัดที่สมัครติดต่อกันไม่น้อยกว่า 5 ปีการศึกษาหรือ 4. เคยรับราชการอยู่ในจังหวัดที่สมัครติดต่อกันไม่น้อยกว่า 5 ปีและพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ